แล้วรอบแรก เข้มเลยนะ เนี่ยแต่รอบ2ขึ้นมาปุ๊บเดี๋ยวดูนะ ใสกว่าเลยอะครึ่งครึ่งอะแบบ 80% อะโอ้นี่ยางนี่อะไรนะน้ำมันเครื่องใส่ปุ๊บนี่เครื่องดีเซลนะเนี่ย 4D56 ใส่ป่ะหลังจาก ฟลัชชิ่งมา ฟลัชชิ่งพร้อมเปลี่ยนถ่ายนํ้ามันเครื่องเจ้า Pajero Sport ดีเซลของผมกันนะครับ สวัสดีครับผมจ๊อบนะครับคลิปนี้จะมาทำการพาเจ้า Pajero ของผมเนี่ย 2.5 VG Turbo 2012 ขับเคลื่อน 4 ล้อมาฟลัชชิ่งแล้วก็เปลี่ยนถ่ายนํ้ามันเครื่องนะครับตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่อู่ Kiiroshop โรงรถสีเหลืองนะครับที่เป็นสีเหลืองเพราะว่าหลังคาเป็นสีเหลืองนะครับก่อนที่จะไปดูขั้นตอนทำงานอย่าลืมกดติดตามช่องจ๊อบนะครับไปด้วยใครที่กดติดตามมาแล้วก็ขอขอบคุณมากนะครับเลยใครไปชมคลิปกันเลยครับเริ่มแรกต้องถอด ตะแกรงใต้เครื่องก่อนครับ อันนี้ใช้เบอร์อะไรครับ เบอร์ 12นี่ชิ้นแรกมันอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วมีชิ้นหน้า มันก็ชิ้นกลางชิ้นหน้า จุดขึ้นไม่แรงนะครับอันนี้ด้านหน้ารถ อยู่ตรงนี้นะครับ ด้านหน้าด้านนี้แล้วก็ด้านหลัง ล้อหลังก็อยู่ตรงนี้เหมือนกันนะครับ ขึ้นไม่แรง ก็จะมีสองฝั่งนี้ขึ้นเป็นตัว X ลิฟนะครับลิฟเป็นตัว X เดี๋ยวตอนนี้เรากำลังจะ ถ่ายนํ้ามันเครื่องก่อนนะครับเบอร์เป็นนี้เบอร์อะไรครับ
เบอร์17
เบอร์ 17อย่างนี้น้ำสีน้ำมันเครื่อง มองผ่านแสงไหม ยังไงดีเซลก็ดำอยู่แล้วล่ะ <laughs> พอถอดเสร็จเดี๋ยวเราจะไปฟลัชชิ่งกัน ไม่รู้ว่าจะใช้สักกี่รอบเดี๋ยวเราจะฟลัชชิ่งรอบละ15นาทีนะครับแล้วตอนที่เราฟลัชชิ่งเนี่ยใช้กรองน้ำมันเครื่องอันเดิมเนาะ
ใช่ครับอันเดิม
ค่อยเปลี่ยนใหม่ตอนที่เรา เติมน้ำมันเครื่องไปรอบสุดท้ายการที่ เราฟลัชชิ่งเนี่ยจะเป็นการเราเอาคราบสิ่งสกปรกต่างๆที่อยู่ภายในเครื่องยนต์ที่ไม่ได้ถูกชะล้างออกมากับเวลาที่เราถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับน้ำมันฟลัชชิ่งเนี่ยเวลาใช้เนี่ยก็คือจะเติมเข้าไปตามปริมาณน้ำมันเครื่องที่เท่ากันแล้วก็รันเครื่องทิ้งไว้รอบละประมาณ 10-15 นาทีถ้าเป็นรถเครื่องเบนซินอ่ะอาจจะทำประมาณ 2-3 รอบมันจะเยอะกว่าเพราะว่าเครื่องเบนซินอ่ะจะมีคราบวานิชซึ่งคราบวานิชผมไม่รู้ว่าคืออะไรแต่คืออ่านมาคราบวานิชก็คงเป็นคราบสักอย่างที่อยู่ในเครื่องยนต์นะครับ เป็นคราบแบบเขม่าหรือเป็นแบบพวกคราบยางคราบอะไรต่างๆเนี่ย แต่ว่าถ้าดีเซลอ่ะอาจจะจำนวนรอบอาจจะน้อยกว่ายิ่งถ้ารถที่ EGR มาเครื่องก็จะสะอาดได้เร็วกว่านะครับเพราะว่ามันไม่ได้มีการเขาเรียกว่าวนไอเสียเข้าไปในเครื่องนะครับ นี่เรามาดูสี น้ำมันฟลัชชิ่งนะครับ ออกแบบใสๆเหลืองๆนะครับ นี่สีประมาณนี้ ใสๆเดี๋ยวออกมาเนี่ยมันจะดำหรือเปล่า ถ้วยตวงนะครับ นี่ถ้วยนี้มัน2 ลิตร แล้วก็เติมน้ำมันฟลัชชิ่งเข้าไปนะครับแทนน้ำมันเครื่อง ซึ่งตอนแรกก็ถ่ายน้ำเครื่องไปเรียบร้อยแล้ว สีประมาณนี้นะครับ เหลืองๆส้มๆใสๆพอเทปุ๊บมันไหลปั๊บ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 แล้วส่วนน้ำมันเครื่องเนี่ยถ้ามันน้ำมันเครื่องมันจะค่อยๆค่อยๆไหลหนืดๆเบาๆอันนี้มันค่อนข้างลื่น เหมือนลื่นกับเบอร์20อีกนะเพราะว่าตอนที่ใส่ไปตอนแรกมันมีผมได้ยินเสียงกรึ๊กๆเหมือนแบบเวลาเราเทน้ำใส่ถังอะ ก็ ตอนนี้ เติมเข้าไปก็ประมาณ6ลิตรครับ เติมไปเรียบร้อย6ลิตรก็เดี๋ยวปิดฝาแล้วก็ จะสตาร์ทเครื่องทิ้งไว้15นาที อันนี้คือรอบที่1นะครับ ไมล์ของผมตอนนี้อยู่ที่ 149,731 นะครับ สตาร์ทเลยบาบ ตอนนี้เที่ยง 25ก็เป็นเที่ยง 40รอบแรก ทีนี้ก็สตาร์ทเครื่องแล้วนะครับ มีเสียงตึ๊ดๆๆนิดนึง หายแล้ว มีสตาร์ทเครื่องแล้วนะครับ ทิ้งไว้15นาที รอบแรก15นาที flushing เดี๋ยวจะมาดูสี น้ำมัน อย่าลืมเอาแก้วมาลองนะ เมื่อกี้ลืมเอาแก้วมาลองน้ำมันเครื่อง อันนี้น้ำมัน flushing รอบแรก อยู่เลยอะ แต่ว่าเหมือนจะใสกว่า ตอนรอบแรกนะ มีความดำแต่ว่าออก เห็นแดงๆนิดนึง ทำไมต้องใช้ประแจ มันจะได้เห็นใช่
จะได้ดูสีมัน
อ๋อสีอย่างนี้ สีดำคาบเขม่าวะเนี่ย
ใช่ใช่
อันนี้เดี๋ยวจะมา ถ่ายน้ำมันฟลัชชิ่งรอบที่2นะครับ รันครบ15นาทีแล้ว อันนี้แก้วที่2เอ้ยรอบที่2แต่มัน
มันจางขึ้น ที่เราเคย
เหมือนรอบแรก เข้มเลยนะ เนี่ยแต่รอบ2ขึ้นมาปุ๊บเดี๋ยวดูนะ ใสกว่าเลยอะ ครึ่งครึ่งอะแบบ 80% อะ แต่สีน้ำมันยังดูดำอยู่ แต่ว่าพอจับขึ้นมาแล้วเนี่ย มันใสกว่าเพราะว่าที่มันดูดำเพราะว่ามันเยอะอะมันแสงมันไม่ผ่านมันเลยดูดำ หลังจากที่ฝัดเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะเปลี่ยน กรองน้ำมันเครื่องแล้วนะครับ เราจะเติมน้ำมันเครื่องแล้วนี่เบิกที่ศูนย์มิตซูมา อันนี้คือน็อตถ่ายนํ้ามันเครื่องจะเป็นแบบนี้นะ อีกด้านหนึ่งจะเป็นแบบนี้เรียบๆอีกด้านหนึ่งจะเป็นเส้นๆนี่แหวนนี่เป็นแบบนี้ นี่คือใส่เข้าไปในน็อตแล้วนะแหวนแบบนี้ แหวนอลูมิเนียมใช่ไหม โอเค อันนี้เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนกรองนะครับ ถอดกรองอันนี้ใส่ถ้วยเข้าไปแล้วไง ก็คือ ที่ล้อหน้าฝั่งขวานะครับก็คือแหวกไอ้ตัวเนี้ย แหวกผ้ายางฝั่งขวาเนี่ย แหวกเสร็จแล้วปุ๊บจะเห็นกรอง เห็นไหมนี่ เห็นกรองเลย ตอนนี้เอาใส่ถ้วยขันกรองออกมาแล้วเนี่ยออกมาแล้ว ก็คือถอดทางนี้จะง่ายหรือจะถอดข้างบนก็ได้
ได้ครับแต่ว่าออก
แต่ข้างบนก็ต้องรื้อพวก
ลายเต็มหมด
ท่อกรองอากาศก่อนใส่กรองนี้เราต้องเอาน้ำมันทาปะ
ทาก็ได้ครับไม่ทาก็ได้แต่ว่าต้องทำความสะอาดหน้าแปลนตรงนั้น
ขอทำความสะอาดหน้าแปลน เนี่ยที่เป็นขาวๆตรงนั้นนะ ให้เรียบร้อย
ไม่ให้มันมีดินทรายมีอะไร
พอใส่กรองเสร็จแล้วก็เนี่ยใส่กิ๊บกลับไป1 2 1 สอดมันจะได้มีพื้นที่ทำงาน สอดมือเข้าไปได้ อันนี้สีน้ำมันนะครับน้ำมันเครื่อง 5W40 อ๋อสีเข้มแสดงว่าสารเติมเต็ม additive ค่อนข้างเยอะ ถ้าสีใสๆก็คือ additive น้อย
อันนี้ที่เขาพูดกันมานะแต่ผม
อันนี้ตามหลักที่เขาพูดกันมาแต่ว่าความเป็นจริงนั้น ก็อยู่ที่แต่ละยี่ห้อ
ความจริงแล้วไม่รู้ แต่ที่เขาพูดมาคือ ถ้าอันไหนที่เติม additive เยอะสีจะเข้ม
เมื่อกี้ลืมถ่ายตอนถ่ายเติมน้ำมันเครื่องคือใส่ไปเรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็คือจะมาดูเช็คว่ามีรั่วไหมตรงกรองอากาศไอ้กรองน้ำมันเครื่องน้ำมันเครื่องอยู่ตรงนี้ ตรงนี้เครื่องอยู่ตรงนี้ใช่ไหม กรองอากาศทางนี้ส่วนกรอง น้ำมันเครื่องจะอยู่ตรงนี้ด้านใต้นี้นี่อยู่ตรงนี้นาโอ้นี่ยางนี่อะไรนะน้ำมันเครื่องใส่ปุ๊บนี่เครื่องดีเซลนะเนี่ย 4D56 ใส่ป่ะหลังจากฟลัชชิ่ง อันนี้วิ่งมาจากที่อู่ถึงที่บ้านน่ะ ระยะทางก็ประมาณ40โล นี่ดูสี นี่ปกตินี้ถ้าไม่ฟลัชชิ่งเนี่ยมันจะดำๆเนี่ยเห็นไหม เห็นมันยังใสๆอยู่เลยแต่ตอนที่ผมถ่ายตอนที่ใส่เข้าไปใหม่เนี่ยโหแบบเหลืองเลยนะนี่ สี วันนี้นะปกตินี่คือดำเข้มเลยนะ เนี่ยติดใจการฟลัชชิ่งแล้วแต่ก็ นานๆทีก็พอสำหรับผมนะ เรียบร้อย ผมมาสรุปนะว่าการที่เราฟลัชชิ่งเนี่ยก็ทำให้เอาดึกคราบสกปรกที่อยู่ในเครื่องยนต์คราบวานิชแต่เครื่องของเครื่องดีเซลจะไม่ค่อยมีคราบวานิชเท่าไหร่จะมีคราบเขม่าซะเยอะของผมใช้ฟลัชชิ่งเป็นจำนวน2รอบรอบละ15นาทีใช้ของยี่ห้อ Twister Premium Oil นะครับรอบแรกก็ออกมาค่อนข้างเยอะแล้วส่วนรอบที่2เนี่ยน้ำมันเนี่ยที่ถ่ายออกมาก็ทำให้ใสขึ้นเยอะเลยเราก็เติมน้ำมันเครื่องเข้าไปใหม่โอ้ตอนที่ออกแค่เติมเข้าไปใหม่เนี่ย ดึงก้านมาเนี่ยคือใส่กิ้งเลยเดี๋ยวผมแทรกรูปให้ดู ซึ่งตอนนี้ขับมา 60 กิโลก็ดำขึ้นนิดหน่อย เป็นธรรมดาของเครื่องดีเซลที่มันจะต้องดำอยู่แล้วนะครับ ช่วยให้เขาเรียกว่าข้างในสะอาด ดึงแรงม้าที่เคยหายไปก็ให้มันกลับคืนมาให้ได้มากที่สุดนะครับ ก็เครื่องก็จะเงียบขึ้นนิดนึงอะไรอย่างนี้ ฝากไว้เป็นข้อมูลประมาณนี้แล้วกันนะครับ ถ้าหากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญกดติดตามช่องจ๊อบนะครับไปด้วยนะครับ ส่วนมีใครมีคำถามพิมพ์คอมเมนต์ไว้ใต้คลิป หรือไม่รู้จะพิมพ์อะไรก็พิมพ์ FC จ๊อบนะครับ ฝากร้าน Kiiroshop โรงรถสีเหลืองไว้ด้วยครับ เป็นร้านของรุ่นน้องผมนะครับ น้องปิงปองนะครับ ฝากอุดหนุนกันได้นะครับ บอกว่ามาจากจ๊อบนะครับ ราคาพิเศษ <laughs> ครับผม สวัสดีครับ แล้วยังไงเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ